มาลองท้องก่อน
จะโชว์ฝีมือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านนี่
จ้า
ฮะพี่ทำไม่เป็น
อ้าว
<laughs> สาวมน
ใครทำเป็นแม่ถินเหรอ
คุณยายสอนคุณนางฟ้าคุณ
แม่ถินก็เป็นเป็น
เอามาลองท้อง
สานะคะ
ทุกคน
ก่อน
คุณนลิน
เอาเอาแบบ
เดี๋ยวจะทำเนาะ
ยกเว้นหนูนะเพราะหนูไม่ทำเยอะ
ถ้าวันนี้
เอาแบบลองท้องก่อนเดี๋ยวถ้าว่า
นิด
นี่
รอบดึกค่อยว่ากันใช่ไหม
คุณนินิดอะไรนะนิดนี่เหรอ
ตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ
ฟ้านะคะ คุณจันติกาแอดแอดอ่าน
ขอบคุณสิบเอ็ดท่านค่ะสิบห้าไลค์
นะคะ นาง
เราไปนั่งรวมกันแล้วให้น้องถามไหม
นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะแอดน้อยสวัสดีค่ะแม่ถินสวัสดีค่ะคุณโสพลลิมจูโฮสวัสดีครับ
เราไปนั่งรวมกันมามา มานั่งรวมกันทุกคน โอ้โหมีแต่คนสวย
มีแต่คนปากแดงๆ
นาง
ๆเรียก
วันเนี้ย
มาลายอันนี้ก็
คนปากแดง
ทุกคนกินเลือดมาใช่ไหมคะวันนี้
เคยไปของนางมาลายนะคะกับพิลาวัน กอแก้วคนอบ
วันนี้สมอนมา
คนอบคนแห้ง
โอ้ย วันนี้ดีใจได้รำมาก็เลยได้แต่งสวยๆหน่อย
แต่หนูนาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
เจ้า
ขอบคุณมากๆค่
นางมาลายแม่
ก็
ะ
จ้านางฟ้าอ๋อเลื่อนเลยเลยนั่นน่ะ
หนูนาจะมาเมื่อไหร่เนาะหนูนาจะมาเมื่อ
เลื่อนลง
อุ้ย
ไหร่เนาะก็
มาหน่อยเลื่อนลงมาหน่อย
หนูนาลืมลูก
ยืดคอ
ไม่
ชิ้นมาให้
สาม
บอก
น้องหมา
วันสามไว้คุณ
หนูจะให้รำ
ขอบคุณมากๆ
นางฟ้า
ด้วยไม่
นะคะ
คุณนันนะคะขอบคุณนะคะ
บอกว่าหนูนาจะมาวันนี้
เมื่อคืนก็มา
คุณดารา
โอ้ยขออภัยอย่างยิ่งสงสัยจะได้กลั่บไปเอา
ก็บอกอยู
เอาคุณดาราพรนะ
ลูกชิ้นมาให้น้องหมาแล้ว มาเรามาตั้งกล้องรวมกันมา
คุณแววตาภาษาอังกฤษคุณแววตา
อุ้ยมันนี่สาวสาวร่วม
อื
เอาลงมาเอาลงมาจะได้ไม่ข้ามเขา
มขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับ
คุณ
โอ้ย
คลิปนี้ก็สาว
นาง
เดี๋ยวทุกท่านนะคะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะคุยกับ
มนสวยสวยเนาะ แม่ถินก็
นะคะคุณน้อยคุณสาค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นไป
น้องๆก่อนคุยกับพี่น้องทุกคนก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปหาแว่น
ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปเลื่อน
มาค่ะ
ก่อนค่ะขออนุญาตนะคะ
ขึ้นไป คุณสาบอ
ขอ
ค่ะ
กว่าสามสาว
อนุญาต
มาปะ
สวยจังเลยจากเยอรมันค่ะ
มีแต่คนสวยแข่งกัน
ใจบวกคุณตุ๊กตายายสมอนแข็งแรง
ป้าท้ายบ้านนะป้า
ลืม
ไม่ได้
ด
สงสัยได้
ไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวสงสัยได้วานพ่อต่อไปเอาลูกชิ้นมาให้น้องหมาแล้วล่ะ
เสี่ยวครูใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าลืมลูกชิ้นมาให้น้องหมา
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่บอก
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน คุณแววตาขอบคุณพอดีพี่ลาวันไม่ได้ขึ้นเลยคุณดารพรนะคะ
อยู่หมู่บ้านกุดเรือคำ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
มา
คุณ
ขอบคุณ
รีบ
นางฟ้านะคะ
มากๆค่ะ
มา
อันนี้คุณนางฟ้านะคะ
ป้าไทยบ้านแล้ว
นั่งดี
แล้วพี่หนูนา
ฟ้าสีคุณพิลาวันสวัสดีเช่นกันนะคะ
จะอยู่นานไหมจะกลับ
ขอบคุณเจ็ดท่าน
คุณนัน
วันไหน
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดี
ก็พี่ดูนาก็มีแผน
ฟ้านะคะคุณสาม
ครับคุณโส
สิ้นเดือน
วันสามวัน
พล
โอ้ยาวเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ วันนี้มี
ทำไมที่อยู่จนถนอม
โอ้ แน่นอน
ค่อยกลับ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้แล้ว
เมื่อไหร่
เดือนมกราคม
โอ้ยมาใหม่
คุณนางมาลายยืนหนึ่ง
มาอีก
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณแปดท่านค่ะ
มาลาย
มานั้นมาอีก
เห็นไหมคะพบเพื่อนกันแล้ว
กัน
โอ้ย หนูนามาสนุกสนานร่าเริงเนาะ
ก็เลยอยากให้
เป็นคนนี่แหละที่แม่ถินนะคะเคยรู้จักกันเนาะหนูนา
ถึงบ้านแล้วเขาไม่ได้ด่านะ เขาไม่ได้ด่าแบบนั้นเขาก็
เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะ
เอ้าพี่ยิ้มให้กันลูกละ
แล้วลุงก็ยังดูเลย
อืม
ยี่แม่ลืมลูกชิ้น
เพื่อนนะคะ
โอ้ ยี่แม่ลืมลูกชิ้นมาให้
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่อยู่ด้วยกันที่กกอกนะคะ
เดี๋ยวยี่แม่ให้พ่อต้อไปเอาลูกชิ้น
คุณนางมาลายบอกเข้ามาครั้งแรก
วันนี้นะคะมาอีกแล้วนะคะ
ยายสบายดีครับ
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
ตอนอยู่ทางนู้นก็สบายดี
ค่ำนี้นะคะ คงจะตุ้มโฮมยามแลงนะคะ
ก็ว่าอยู่ถ้าไม่สบายหน้าก็คงไม่อิ่มไม่เต็มขนาดนี้
ทาครีม
วายหน้าอิ่มแสดงว่าหน้าก็เป็นอาหารใช่ไหม
นะ ทาครีม
อิ่มก็เพราะว่าหน้าก็เป็นอาหารถึงก็อิ่มฮะ
เออไม่น่าจะอิ่ม
คุณบารม
ทำไมอียู่ทุ่งนาแล้วสวย
นัว
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
เอาหนูสวยติเนี่ย หนูว่าหนูขี้เหร่ขึ้นทุกวันเลยนะ
ป้าดสวย สวยมากเลยนะคะเนาะ
ว่า ขึ้นทุกวันเลย
สวยทั้งคู่นะคะ
เลื่อนเลื่อนไปเร็ว
หนูนาก็สวยสวยนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
มีนะคะคุณนางฟ้าคุณป้าไร
ขอบคุณเอฟ ซีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะ มาเด้อ มาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะคน
ป้าไลนางฟ้านะคะคุณนางฟ้าสวัสดี
เฝ้านานะคะคนนอนนานะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แต่ก็ไปเลี้ยงหมาตามทุ่งไร่ ทุ่งนาเหมือนเดิม
คุณกุลาบคุณ
คุณเคสวัสดี
อืม
กุลาบ
นะคะ คุณกุหลาบนะคะ
สวยมากเลยนะคะ
คุณนางฟ้าบอกอ๋อขอขอบคุณอีกนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสิบเอ็ดท่านนะคะมาเด้ อ
ขอบคุณ
มาตุ้มโฮมตุ้มโฮม
เอาแอบยาย
ขอบคุณนะคะคุณลำพันธ์กดให้ยายด้วยนะ
นะคะยามแลง
ยาย
คะ
คือคือเวลาส่วนตัวไม่
ยายดีขึ้นแล้วค่ะ
คุณบัวทิพย์
น้อยมาก
ยายยายนอนกลางวันสองวันมันก็เลยดีขึ้นนะคะเอฟ
น้อยมาก คุณสุรินทร์นะคะคุณสุรินทร์นะคะ
ซี อันนี้ <laughs> ทิ้ง
ใจมาค่ะคุณภาษาอังกฤษ
เอฟ ซี
ทำอาหารบ้านๆตามสไตล์ที่นั่นแหละ
คุณลำพันธ์มัน คุณบัวทิพย์เพื่อนนี่เพื่อนนี่
โอเค
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณปทุมขับขับนะคะคุณ
คุณประทุม
โอเค
นางฟ้าคุณอะไรคุณปิ๊กแอดอ่านไม่
น้องมนต์ทำกับข้าวอร่อยมากเลยเนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ
ได้นะ นางฟ้าบอกว่า ใช่
ยาย
ยายขยับ
วันนี้หนูอยากชิมฝีมือพี่หนูนา
ขยันอ่านเอฟ ซียายจะเยอะขึ้นนะไม่ค่อยอ่านเอฟ
ทำอะไรดีเนาะเราเนาะ
ซีใจมันไม่อ่านแล้วคนอะไรเขาไม่อ่าน
ไม่ได้ มียายแข็งแรง
มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกินน้ำสิได้กินอยู่ดอก
มันจะไม่รอดมันจะร่วง
เอฟ ซี หันไปมอง
ยามใดสิได้กินข้าวแม่ถินข่อยสิกินน้ำ
บอกไหม โอเค
คุณ F
ได้กินอยู่ดอก
บอกนะ
มาเด้อ มาเด้อ
ว่าใส่อะไรบ้างนะ
บ่โดนนี่ละก็สิได้กินละค่ะแอดน้อย
เลย
นี่นะคะลำพันธ์
คุณพี่ใช่ไหมคุณลำพัน
ลำพันธ์ลำพันธ์
ใช่ไหมขอบคุณนะคะ
เกิดมายังไม่เคยทำเลย
นางมาไลฟ์นะคะ
ก็ลองทำดูครั้งแรก
โอเค
เราจะได้รู้ว่า
จัดไป
พี่
น้ำจิ้มฝีมือรสเด็ดภาษาอังกฤษ
นะคะพี่รุนใช่ไหมคะ
อ้าวน้องๆก็โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆก็เนาะ
บอกแล้วกันนะ
อื
ตามลูกสาวหรือยังแม่
มน้องๆก็หยอกกันหยอกกัน
ตามหรือยังนะ
อ้าวไม่ใช่ไอ้นิกเหรอนึกว่าไอ้นิก่
ไม่ใช
คุณ
ไอลาเต้อันนี้นะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีเจ๊ใหญ่ก่อน
คุณ อ๋อนางมาโอเคนะพี่ลาวัน Channel
นิกกี้นะไปกับเมฆแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เปรี้ยวเริ่มเล่นกับเขาแล้ว
ขึ้นหอดขึ้นหอด
อืม
พี่ใหญ่มันขึ้นเมื่อ
<laughs>
นึกว่าไอ้นิกนะมันหลง
ก่อนจี
เอามาก่อนแล้วกับ
นึกว่าไอ้นิกนั่นน่ะ
ไม่ได้ไอ้นิกเด้
เมื่อก่อนข่อยมาบ่
ไม่ไม่ไอ้เปรี้ยวมันนึกว่า
แมน
โอ้
เป็นไอ้นิก
ยมือเศร้าข่อยก็มาสวย
ไอลาเต้เด้นี่นะ
เปรี้ยวมันนึกว่าเป็นไอ้นิกไง
ไม่ใช่ เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวเอ้ย ไม่ใช่ไอ้นิกเด้อ นิกไปกับน้องเมฆแล้วนู่นไอ้นิกนู่น
ค่ะคุณลำพันธ์สวัสดีนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ตอนแรกมันมามันคอมเมนต์กันอยู่นะ
อืม
นี่มันก็เล่นกันเลยทีนี้
อืม
หางใส่กันยิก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 เลย
นี้มาทางนี้ทำไม
ไม่หอม
ไม่ได้
ค่ะจัดกันหอมอีกตลกมากใช่ค่ะ คุณพนมทักทายตั้งนานแล้วนะคะ
อ่าปลาไทยบ้านนึกว่าหลับไปแล้ว
อ้าว
ไม่เห็น
เอ่อแอดอาจจะเข้าข้างของพี่สมรนะคะเลยไม่ดูทุกคน
สวัสดีค่ะเอฟ ซีสวัสดีค่ะคุณลำไยสวัสดีค่ะ
คุณ
คุณ
อะไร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 
สายลุงสวัสดีนะคะ คุณโยงสวัสดีนะคะ
อืม มาฝั่งนี้เยอะนะคะ ไม่มี
กล้ามาหรือเปล่า
ไปเอามามามาเอามาออกกันโซเอฟ
อะไรนะ อะไรนัทนัทนี่แหละ
ซีด้วยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกินข้าวก่อนไหม
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เร็วเร็ว
น้องมนต์จองหนูนามีน้ำหอมนะคะมีน้ำหอมพี่ต่อมาให้คลิปแม่เดี๋ยวรอพี่ต่อก่อนยายพี่ต่อตั้งกล้องประมาณครึ่งชั่วโมง
ในในขนมเนี่ยเอามานี่ ขนมเยอะแยะเลยนี่ อันนี้ข้าวหนูหนูไม่กิน
ช่วยพี่รอรอตั้งกล้องนะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปตำพริกรอ
เอฟ ซี เดี๋ยว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ อ้าว ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ
แม่ถินจะมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ามัน
กล้องหนูนาอยู่นี่ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านหนูนาจะโชว์ฝีมือ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตำน้ำพริกหน่อย
ขอบคุณห้า
สวัสดี ค่ะเราก็
ขอบคุณแปดท่านนะคะ มาเด้อ ห้าสิบเอ็ดไลค์แล้วนะคะ มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าไปอยู่ฝั่งโน้นมันจะนะคะ
ไม่ได้รำเลยเพราะว่าไม่ได้ออกมา
มันจะ ไม่มีเน็ตนะคะสัญญาณเน็ตไม่ถึงฝั่งโน้นนะคะ
ไม่ได้รำเลยไม่ได้ออกมาแต่จะลง
แม่ถินก็เลยมาอยู่ที่นี่กันนะคะ
ก็ จะมาตอนเย็นเนาะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งแปดท่านนะคะ
มาแล้วนะคะ
นี่นะคะ หนูนาก็จะไปโชว์
เดี๋ยวพี่ต่อตั้งกล้องก่อน
ให้
สอน
ขอบคุณมากมากค่ะมามามาเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันนะคะทำ
ใส่พริก เยอะขนาดไหน เอาแม่นี่ไม่ได้ไปเทสังเหรอ
นะคะ
กับ
เอาสองอย่างรวมกันมันจะได้
มานางมาแล้วบอกชื่อช่องอะไรนะคะเสื้อแดง
พริกนี้ด้วยใช่ไหม
แต่อันนี้หนึ่งบุกอันนี้หนึ่งบุก
พิราวัน Channel ค่ะพิราวัน
มันจะทำอะไรกันเนาะนะคะเอาเอาแอบ
Channel
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากนะคะ
แอบมองเด้อ ไปเสสังผลไม้ก่อนนะคะอาสวัสดีค่ะ
อืมขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ทำอะไรกัน เอามาดูมาดูทำอะไรกันนะคะยังไม่ได้กลับเนาะ
อย่าลืมนะคะ คุณ คำ
กันนะคะ
คำปุ้นนะคะ คุณสุรินทร์นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ
หนูนาเพิ่งกลับมาจากไหนนะ อาหนูนา
นี่ค่ะหนูนามาแล้วนะคะหนูนา
เพิ่งกลับมาจากไหน
จะกลับมาจากหาดใหญ่ค่ะ
ไปทำไมหาดใหญ่
อืม
ไปไปดูแล
สองสาว
พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเขามาเที่ยวค่ะ
โชว์ฝีมือ
ไปดูแลสุขภาพให้เขา
ถ้าอยากไปด้วยนี่ไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้ได้
ไปนี่ไปไปยากไปเย็นไหมหรือว่าไปยังไง
นั่งรถไฟไปก็ถึง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
นั่งเครื่องบินไปก็ถึง
ถ้าอยากไปนี่ไปได้
รู้นะเกรงค่ะ
นั่งรถบัสไปก็ถึง
บอก
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ ขอบคุณสี่สิบท่านค่ะเจ็ดสิบแล้วนะคะมาเด้อมาเด้
แม่อยากไปด้วย คราวหน้าไปได้ไหม
อ
ได้
เราก็นะคะ มาดูหนูนาเนาะ
จะไปเลยเหงา
เดี๋ยวจะมาดู
จะไปเลยเหรอจะไปหาดใหญ่กับเขาไม่ได้ไปเลย
ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ
ไปไม่ได้ทำไงเนี่ยพี่สมรทำไงเนี่ย
อย่าไปหาดใหญ่หนูเหงา เดี๋ยวจะมีส่งตัวแทนไป
สวัสดีครับ คุณสุรินทร์คุณคำปุ้น
แม่ครัว
อ่ะอันนี้
แม่ครัว
คำปุ่นเนาะ
เดี๋ยวคุยหลังไมค์
มณีจันทร์อะไรคะ
เอาฟังอยู่
พี่อันนี้ ทุกทุกคนนะทำไปแล้วก็หนูนาแล้วก็มากินข้างหลังนะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ตอนนี้ขอท้องไหนคะ
ขอบคุณสามสิบเจ็ดท่านค่ะ
ใส่อันนี้ประมาณหนึ่งกรัม
มาเด้อมาเด้
ทำยังไงเนี่ย
อมาช่วยกันช่วยกันเติมไลค์นะคะ หนูนาเพื่อนเรามาแล้วนะวันนี้ ให้หนูนาโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้แม่ถินกินแล้ววันนี้
เอาหมดช่วยนะคะ
อืม
รวมไป
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี คุณคุณป้าทุกทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวนะ
แม่มะนาวเราเยอะๆมันมีไหม
มันก็มีอยู่แต่มันไม่เยอะแล้วนะ
พอดีเลยเสียงดัง
ฮะ มันไม่เยอะแล้วบอกแอดชัยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาตู้เย็นที่บ้านให้หนูหน่อย
โอ้ป้าไทยบ้าน ตัวเยอะแยะเลยอะ
นิกกี้แม่
ไปเอามะนาวบอก
ยังไงเนี่ย
แอดชัยแอดชัย แอดชัย
อืม
โอ้โห
ไปเอามะนาวให้หน่อยในตู้เย็นเอามาให้หมดเลย
แม่บุญถิน
ไอแคมไอแคมระวัง
จ้าขอจานใส่หน่อย
จ้ะ
ไปลืมซื้อบักนาวแม่แม่เฮ็ดจังไดล่ะฮะ
น้องมน
คันบักนาวบ่หอมบ่แซ่บ
ลวกลวกมีไข่มันไหม
ถามแล้วมีมะนาวไหมบอกว่ามี
ไม่ใส่แม่
ไม่ใส่เนาะ
โอ้
มันก็เป็นตียานเนี่ยครับ
กำลัง
โอ้
กำลังทำกับข้าวกัน
พี่เขาบอกว่าซื้อมะนาว
อ่ะหนุ่มๆ
ครับผม
เอาเลยนะ
อย่าอย่าลงเข้ามาตรงนี้นะ
พี่เขาบอกแล้ว
มีแต่สาวๆนะ
ดูนี่ฮะ
ไม่ได้ขอขอจานเออได้
โอ้
มีตำพริก
ได้แล้วได้แล้วมากินกัน
ทำอะไรเมนูอะไรกินวันนี้
ปิดแล้ว
หอยหอยแครงน้องมน
เรียนร้านส้มตำอ่ะ
อะไรนะ
ยัง
หอยแครงหอย
ไปซื้อให้หน่อยไป
หอยแครง
น้องมน
มะนาวต้องเอาสดๆน่ะ
หอยน้องมน
โอ้หอย
ห่วย
ถ้าไม่สดมันไม่อร่อย
แครง หอยแครงลวก ใช่ไหม
ระวังชนกล้องนะ
หอยแครงลวก
ฮัทเชยฮัทเชยใครเอ่ยถึงฉัน
หอยแครงลวกหนูจะทำน้ำจิ้ม
อ๋อนี่ทำน้ำจิ้ม
ค่ะ คุยกินก่อน อ่าแม่ครัวหันมากินตรงนี้ด้วยทำไปด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห
พอแล้ว อ่ะ
ทางโน้นกำลังตำตำตำนะคะทางนี้
ไม่จะได้ผัววัดเสียงตำคง
ขนมหวานก็มีนะจ๊ะ
นะคะ เอาออกมาแล้วนะคะเอฟ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ซี
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ทางนี้มีกินมีกินมีกินกันแล้วนะคะ
ถ้าปากแดงถ้าปากแดงๆก็ได้
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ก็ ตำน้ำพริก
ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
อันนี้